ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมแต้มนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำให้ได้ 5 ดาวกันนะครับ ก็คือในเกม Jurassic Evolution 2 นะครับผมในเกมเกี่ยวกับสร้างสวนสัตว์นะครับผม แล้วก็ถ้าใครเคยดู หนัง Jurassic Park Jurassic World นะครับผมมันก็จะเป็นแบบเหมือนจักรวาล ที่โลกเนี้ยเราสามารถสร้างไดโนเสาร์ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เราก็มาทำเป็นแบบเรามาอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งเรามาสร้างสวนสัตว์ ที่เกาะนี้นะครับ แล้วก็ในเกมเนี่ยก็จะมีการเหมือน การทำคะแนนนะครับผม ให้ได้ 5 ดาว <coughs> ขออภัย ให้ได้ 5 ดาวนะครับ 5 ดาวเนี่ยคืออะไร นี่มันคือทางด้านซ้ายมือนี่คือ Park Rating นะครับผมก็คือคะแนนของ park ก็เหมือนโรงแรม 5 ดาวโรงแรม 3 ดาว 4 ดาว ซึ่งไอ้ตรงพวกเนี้ยมันวัดกันที่ นี่ครับผม finance นะครับผมจริงๆก็มันวัดหลายๆเรื่องแหละ เช่นนะ จะมีค่าการที่ appeal นะครับผมก็คือการมองเห็นนะครับผมการมองเห็นก็คืออะไรการดึงดูดนะครับผมจะดึงดูดได้ด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นตัวเช่นทางด้านขวามือไดโนเสาร์นะครับผมแล้วก็พวก <coughs> attraction ก็คือเหมือนสิ่งดึงดูดใจ เช่นตอนนี้ผมมี cinema ก็คือมีโรงหนังนะครับผมก็มาดูหนังกันที่ ส่วนที่มันเป็น theme park อ่ะมันเป็น theme park มันมากกว่าแค่โรงหนังหรือสวนสัตว์เป็นอะไรที่แบบสนุกสนุกรวมตัวกันนะครับ ถัดมาก็เป็นจำนวน guest นะครับผมก็คือผู้เข้าชมนะครับ guest ก็คือแบบว่าเหมือนพอเรายิ่งดึงดูดมากๆเนี่ยก็จะมี guest เยอะขึ้นใช่ไหมแล้วก็จะมีการจัดการ guest ให้ดีนะครับ ก็คือการแบบเหมือน มีห้องน้ำ <coughs> มีห้องน้ำนะครับผมหรือว่า มี shelter shelter คือเหมือนหลุมหลบภัยนะครับ accommodation ก็เป็นเหมือนค่าโรงแรม อย่างนี้เป็นต้นก็คือแบบค่าเดียวคนมาแล้วเที่ยวแล้วสบายใจคนก็อยากจะมามากขึ้นนะครับผมอีกตัวหนึ่งก็คือ guest approval ก็คือเหมือน แบบค่าที่คน ยอมรับเราจะมีค่าอะไรบ้างโอ้ย มีค่า dinosaur welfare ก็คือ การดูแลไดโนเสาร์ที่ดีอะไรประมาณนี้นะครับผม safety publicity แบบภาพลักษณ์อะไรเงี้ยครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็คือ ซื้อของซื้อ building ประกบแล้วก็อันนี้ถัดมาจะเป็นจำนวนค่าตั๋วที่เราได้นะครับผมเราได้ค่าตั๋วตอนนี้ ทีละ 230,000 นะครับผม แล้วก็มันก็จะอธิบายว่าเนี่ยคนมาเที่ยวที่สวนเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนแบบไหนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือน character ของสวนเนี่ยมันก็จะสะท้อนไปที่ตัวคะแนนผู้เยี่ยมชมด้วยเป็นสไตล์ในการพัฒนานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัว <coughs> แล้วก็สุดท้ายจะเป็นมันอ่านว่า amenity นะครับผม amenity เนี่ยจริงๆมันเหมือนแบบ ร้านค้าร้านบริการนะครับผมซึ่งมันก็คือร้านข้าวร้านน้ำแล้วก็ร้านของฝากที่ระลึกนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัว Park Rating นะครับผมก็คงต้องเป็นแบบสถานที่ที่มันน่าดึงดูดนะครับผม คนมาเที่ยวรู้สึกปลอดภัยนะครับผมยอมเข้ามาจ่ายมาเที่ยว park แบบไหนแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยกับตัว สวัสดิการต่างๆของสวนเรานะครับผม จะเป็นทั้งหมดประมาณนี้นะครับผมไม่มีคำอธิบายล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีเกี่ยวกับเกมอาจจะลองดูตัวในตัวเกมนิดนึงนะครับ ก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยคนจะเข้ามามันจะมี station ที่แบบอันเนี้ย ทางเข้าของ park นะเข้ามาแล้วเนี่ยจะมาทำอะไรบ้าง หลักๆก็ต้องเข้ามาดูสัตว์ครับผม เราอ่ะคือนอกจากเราต้องสร้างกรงแล้วนะคือสร้างรั้วแล้วกันอย่าเรียกว่ากรงเลยสร้างรั้วขนาดยักษ์แล้วเนี่ยเห็นไหมครับใหญ่มากคนอยู่ ไดโนเสาร์อยู่เยอะมาก ต้องสร้างจุดนี้ครับ Viewing Gallery คือเหมือนแบบเป็นจุดเยี่ยมชม ไดโนเสาร์ เนี่ยเป็น spot ที่คนจะมาดูไดโนเสาร์กัน นะครับผมก็ผมก็จะสร้างไว้หลายจุดเลยเนี่ยตรงนี้ผมก็จะสร้างใช่ไหมตัวรถไฟฟ้า โอ้ยไม่ใช่ผิดอันตัวรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีคะแนน การมองเห็นอยู่ด้วยนะ จิ้มรถไฟฟ้ายังไงวะ นะครับผมรถไฟฟ้า ว้าว มีคันอื่นไหมเนี่ย โอเค พอก่อนโอเคนั่นแหละครับ ก็คือเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยงไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เราอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ <laughs> โอเค sorry นะครับผม ต้องดูแลไดโนเสาร์ให้ดีนะครับผมเนี่ยเขาขาดเหลืออะไรก็ต้องแก้ช่วยเขาต้องให้คนมองเห็นนะครับผมเนี่ยอย่างแพลตฟอร์มเนี่ยมองเห็นเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าไดโนเสาร์หลุดออกนอกเฟรมไปนะครับผมคะแนนการมองเห็นก็จะลดลงนะครับผมต้องพยายามวางจุดที่มันแบบเห็นชัวร์ๆเห็นตลอด นะครับ เราก็จะสร้างถนนเราก็จะสร้าง <coughs> นะครับเราก็จะสร้างถนนให้เข้ามาให้คนเดินเข้ามาเพราะคนก็ต้องเดินเข้ามาดูพวกตามจุดต่างๆแล้วก็จะให้เขาแวะซื้อของนะครับผมนี่ร้าน Action Figure นะครับผม แล้วก็ร้านโดนัทอะไรอย่างนี้ แล้วในพวกนี้มันจะมีการปรับอยู่ข้างในอยู่นะครับ เป็นการแบบปรับ Interior ซึ่งมันจะมีผลก็คือจะดึงดูดคนให้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับวิธีง่ายๆก็คือ เห็น หน้ายิ้มนะครับผมจะเอาออกเนี่ยไอ้พวกหน้ายิ้มอะไรพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีถ้าส่วนใหญ่มันผ่านเป็นหน้ายิ้มทั้งหมด มันมักจะได้ เงินสูงสุดนะครับผมจากที่สังเกต นะครับไปลองดูกัน แล้วก็เวลาจูนก่อนนะ มีตัวอย่างไหม ลองเปิดตัวอย่างให้ดูหนึ่งอัน ปุ๊บ นี่มีอยู่ มี <coughs> เนี่ยมันจะมาจูนได้ว่า มีอันไหนที่ยัง มีพื้นที่ที่ควรจะสร้างเพิ่มเนี่ยครับ นะมีหลายที่ นะ แล้วก็จะต้องมีตัวอันที่ดูได้ว่าได้กำไรหรือเปล่า กำไรจะเป็นสีเขียว นี่ก็ได้หมดนี่ โอ้ good น่าจะเป็นเรื่องการ cover มากกว่า เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็จะแนะนำเราว่าเนี่ยยังแบบ เหมือนตั้งร้านค้าไม่ cover ทุกทำเลเลยนะ น่าเสียดายอะไรประมาณนี้ เราก็ควรจะไป สร้าง เพราะเราก็ได้ตังค์เพิ่มด้วย ได้ตังค์เพิ่ม เราก็เอาไปสร้างสวนสัตว์ต่อ นะครับผมประมาณนั้น โอเค นั่นแหละก็จะเป็นทั้งหมดของการทำให้ ได้ 5 ดาวนะครับผมก็ขอบคุณมากที่ดูถึงตอนนี้ พบกันใหม่ตอนหน้านะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ บาย